Oh, see, look at that fucking ladder move.
Una cámara de seguridad instalada.
بسم الله.
Bro!
เมื่อคริสโดนท้าทายจากผู้ชมให้ลองมาสำรวจบ้านร้างแห่งหนึ่งเพียงลำพัง ด้วยความที่เขาเป็นคนจริงเลยต้องตอบรับคำท้านั้นไปและรีบเดินทางมาในทันที
I'm gonna do is I'm just gonna cut out for one second, set that up, and then I'll be right back on. I'll see you guys in two.
แต่ยังไม่ทันไรบางสิ่งที่นี่ก็ได้ต้อนรับเขาด้วยเสียงของอะไรบางอย่างแล้วนะครับ
It's not working. Um, maybe I just heard a hiss. I think so.
ก่อนจะสำรวจเขาถึงกับบอกออกมาว่าที่แห่งนี้น่ากลัวกว่าที่เขาคิด ก็ถ้าพูดตอนอยู่ที่บ้านตนเองกับตอนอยู่ในบ้านร้างมันก็คนละฟิลกันอยู่แล้วนะครับ
Presence here, and you're making some kind of noise, whether it be a hiss or a
และอาจจะเพราะมาสำรวจเพียงลำพังเลยทำให้เขาเสียวสันหลังแปลกๆจากนั้นจึงลองท้าทายดวงวิญญาณที่นี่ว่าหากแน่จริงก็ลองทำเสียงแบบเมื่อกี้ใหม่อีกรอบ
Did you, can you hiss again?
และสิ่งนั้นก็ได้ตอบสนองเขาด้วยการทำเสียงออกมาจริงๆ
Uh,
แถมระหว่างนั้นหากฟังดูดีๆก็จะได้ยินเสียงของใครบางคนเดินอยู่ตลอดอีกด้วย
I hope you guys can hear that.
ต่อมาก็ได้มีเสียงพูดขึ้นเป็นคำว่าตายทำเอาเขาขนลุกไปหมดคริสพยายามเดินสำรวจไปรอบๆบ้านเผื่อว่าบางทีเสียงนั้นอาจจะมาจากคนไร้บ้านที่แอบมาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ไม่ว่าจะหาไปเท่าไหร่ก็ไม่พบกับใครเลยนะครับ จนกระทั่งเขาได้เข้าไปสำรวจที่ห้องหนึ่งแล้วประตูห้องก็ได้ปิดลงเองแต่ก็ยังดีที่เขาสามารถเปิดออกมาได้
Holy.
ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเครียดแล้ว จากนั้นบางสิ่งก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาหยุดพักได้โยนลูกบอลมาโดนตัวเขาเขาถึงกับบอกเองเลยนะครับว่าตอนนี้เริ่มจะสติแตกแล้ว
I've covered every square inch of this place, and the ball just hit me. The ball just hit me. The fucking ball.
ก่อนที่จะตามมาด้วยบันไดที่จู่ๆก็ขยับเองได้อย่างแรงแถมมันยังขยับตามเขามาอีกด้วยทำเอาเขาตกใจกลัวจนต้องด่าออกมาอย่างเผลอตัว
Definitely scary as hell, so. Oh, see, look at that fucking ladder move!
สุดท้ายเขาก็ขอจบการสำรวจไว้เท่านี้ก่อนเพราะเขาเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว เกิดบางอย่างขึ้นภายในบ้านหลังนี้ จนผู้เช่าอาศัยต้องบันทึกวิดีโอเอาไว้ เพื่อใช้ยืนยันกับเจ้าของบ้าน เนื่องจากเขาต้องการค่าประกันคืน และนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ประหลาดในจำนวนหลายๆ ครั้งที่เขาถ่ายได้ เช่นเมื่อจู่ๆประตูห้องก็ได้เปิดขึ้นเอง แล้วบางสิ่งภายใต้ผ้าห่มก็ได้ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ตัวเขา
Una cámara de seguridad instalada adentro de una casa logra captar algo muy
ด้วยความรำคาญ เขาจึงได้บอกสิ่งนั้นไปว่าหยุดได้แล้ว เขาจะทนกับมันไม่ไหวอีกต่อไป ก่อนที่จะได้ดึงผ้าห่มออกมา และปรากฏว่านั่นเป็นเพียงเก้าอี้ที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย และไม่น่าจะขยับเองได้ ทำเอาเขาตกใจกลัวและรีบหนีออกไปจากห้องในทันที
Es que él esperaba encontrar a uno de sus hijos jugándole una broma, pero no.
วันนี้ทีมงาน Hunting The Dead ได้กลับมายังป่าแห่งนี้อีกครั้ง โดยเขาได้เล่าว่าป่าแห่งนี้มีชาวบ้านบอกกันว่า พักนี้มีบางอย่างแอบมาอาศัยอยู่ในป่า ทำให้มักจะเกิดเรื่องแปลกๆ เช่นข้าวของขยับเองได้
Wait until it gets dark before we really start these investigations. It's not like the Randonautica stuff.
เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า พวกเขาก็ไม่รอช้า รีบทำการสื่อสารกับบางสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้ทันที แต่คำพูดที่มันตอบกลับมาก็ไม่สามารถจับใจความได้ ทำให้พวกเขาต้องไปหาวิธีอื่นกัน
I hear walking. There.
D.
D.
ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงของใครบางคน พูดออกมาว่าอยู่ที่นี่นะ ฉันรักคุณ ทำเอาเขาทั้งคู่ถึงกับช็อกกันทำอะไรไม่ถูก
What was that?
And I think
จากนั้นสิ่งของรอบๆบ้านก็เริ่มขยับเองได้เล็กน้อย ทั้งไม้แขวนที่จู่ๆก็แกว่งไปมาเอง ตามมาด้วยเสียงร้องคำรามของตัวอะไรบางอย่างในป่า
Were. No, don't shut
And it's freezing right here too, Alicia. It's like soup.
me right here.
<laughs> What the fuck?
แต่เมื่อเขาลองแง้มบานเกล็ดออกไปดู ก็พบกับเก้าอี้โยกนอกบ้าน ที่ตอนนี้ได้ขยับเองไปมา เหมือนว่ามีบางสิ่งนั่งมันอยู่ แถมจู่ๆก๊อกน้ำในห้องน้ำก็ได้ถูกเปิดขึ้น ตามมาด้วยประตูตู้เย็นที่ถูกเปิดออก นี่คือตอนแรก พวกเขากะจะมาตามหาสกินวอล์กเกอร์นะครับ เจอ poltergeist กันรัวๆ
What?
Bro!
What?
The fucking rocking chair is rocking!
Oh no. Oh my god.
Alicia, come here. The fucking what?
และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีบางสิ่งได้เข้ามาอยู่ภายในบ้านแล้ว จากนั้นพวกเขาก็เห็นสิ่งผิดปกติที่นอกบ้าน เมื่อได้ลองแอบดูก็พบว่านั่นคือสกินวอล์กเกอร์ ซึ่งมันได้คลานไปมาอยู่รอบๆบ้าน
Dude, what the fuck?
Is that?
Bro!
Where'd it go? There it is.
That's a fucking
เมื่อเดินออกไปดู เขาก็พบว่ามันไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่แอบมองพวกเขาอยู่จากมุมมืด สุดท้ายแล้ว ทั้งหมดก็ขอจบคลิปวิดีโอเอาไว้ก่อน แล้วพอถึงตอนเช้า พวกเขาก็จะรีบเก็บข้าวของออกไปจากที่นี่
Ahead and try and do that. I don't know how that's gonna work out, but
คืนนี้เอ็นบาวีได้ทำการบุกสำรวจอาคารร้างหลังหนึ่ง ที่ได้ข้อมูลมาจากแฟนคลับว่า อาคารแห่งนี้มียินอาศัยอยู่ แถมยินตนนี้ก็มีวิชาอาคมแก่กล้ามากอีกด้วย เขาได้เดินสำรวจไปสักพัก แต่ก็ไม่พบกับอะไรเลย นอกจากเศษซากเสื้อผ้ากับขวดน้ำ ซึ่งก็หมายถึงว่าน่าจะเคยมีคนไร้บ้านมานอนพักอาศัยอยู่เป็นแน่ ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจว่ายินที่ชาวบ้านว่ากัน อาจจะเป็นแค่คนไร้บ้านที่มาพักอาศัยอยู่หรือเปล่า
والله العظيم من شرطة لحقوني، هربت بس لحظة. بسم الله.
แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ทั้งประตูที่จู่ๆก็ถูกเปิดออกเอง และเสียงของอะไรบางอย่างก็ดังขึ้นอย่างเป็นปริศนา ที่หนักที่สุดเลยนะครับ ก็คือเขาสังเกตเห็นถึงเงาดำบางอย่าง แอบยืนมองเขาอยู่ที่หลังเสา
شاف لي معي ضعف، فشو أثبت كاميرات ونشوف. أعوذ بكلمات الله التامة.
เมื่อเดินตามไปดูมันก็ได้หายไป แถมประตูก็ได้ปิดใส่หน้าเขาอีกด้วย ก่อนที่เขาจะออกไปจากอาคารนี้ ก็ได้เผลอส่องไฟฉายไปโดนเข้ากับใครบางคน ลักษณะเหมือนจะเป็นเด็กสาว ยืนอยู่ภายในห้อง
معتمة الليل. بسم الله.
ทั้งที่เขาเพิ่งเดินออกมาจากห้องนั้นแท้ๆ ซึ่งพอกลับไปดูเธอก็ไม่อยู่แล้ว เขารู้สึกกลัวว่าที่นี่อาจจะมีหลายสิ่งอยู่เยอะเกินกว่าจะรับมือได้ จึงต้องรีบออกมาจากที่นั่นในทันที นี่คือคลิปวิดีโอที่นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้ ในช่วงที่เขาเข้าไปในตลาดอู่ฮั่น ไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการล็อกดาวน์ในเมืองนั้นในเวลาต่อมา บรรยากาศในตลาดก็ดูคลึกคลื้น เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ขายและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่คุณอาจจะยังไม่เห็นถึงความผิดปกติอะไรในคลิปนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าย้อนวิดีโอและทำการเล่นให้ช้าลง เราก็จะพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีหน้าตาผิดแปลกไปจากปกติ โดยเธอนั้นอยู่ในชุดสีดำสนิทตัดกับบรรยากาศรอบข้างอย่างสิ้นเชิง และใบหน้าของเธอนั้นก็เหมือนจะมีดวงตาที่กลวงโบตีลังกาดูกี่ตลบก็ไม่ใช่คนนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมผู้คนไม่แตกตื่นกับสิ่งนี้ หรืออาจจะเป็นเพียงตากล้องเท่านั้นที่มองเห็น คืนนี้แองเจโลได้พาเพื่อนไปค้างกันยังโรงแรมเฮี้ยนแห่งหนึ่ง ที่ใครๆต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าที่แห่งนี้มีบางสิ่งสิงสถิตอยู่ แถมมันยังชอบหลอกหลอนผู้คนให้เดินออกมาจากห้องตนเอง แล้วก็หายสาบสูญไปตลอดกาล
I am currently in the brothel area of the Shanley Hotel. This was
ในระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังเดินขึ้นบันได ทั้งที่ตอนนี้เขาก็อยู่เพียงลำพัง ตอนอยู่กันหลายคนก็ไม่มานะครับ พอเหลือคนเดียวแล้วผีก็ชอบมาหา
Sounded like somebody was coming up the stairs.
หลังจากเพื่อนๆเดินมาถึง พวกเขาก็ลองสื่อสารกับวิญญาณที่นี่ดู แต่ก็เหมือนจะไร้การตอบกลับมานะครับ
Yeah.
Well, I'm gonna shut this off now.
That's what it did to me last time. It literally made me come downstairs. I'm like, what the hell? Why is this playing?
สุดท้ายหลังจากไม่พบอะไร ด้วยความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขารีบเข้านอนกันในทันที แต่แล้วสิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆเพื่อนของเขาได้ละเมอเดินออกมาพร้อมกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้เดินออกไปจากห้องนอน แถมจู่ๆผ้าห่มก็ขยับเองได้ เหมือนว่ามีคนดึงมันออกไปจากเขา ต่อมาเพื่อนคนนั้นก็ละเมอเดินออกไปจากห้องอีกคนหนึ่ง พวกเขาที่สังเกตเห็นว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ภายในห้องแล้ว จึงรีบชวนกันออกตามหาในทันที แล้วก็พบพวกเขาที่ด้านนอกของโรงแรมนะครับ และเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ตัวว่าออกมาข้างนอกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาจำช่วงเวลาที่เดินออกมาไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาจะพูดจริงหรือไม่ แต่ถ้าใช่มันก็แปลกและน่ากลัวมาก เหมือนว่าจะโดนอะไรบางอย่างสิงอยู่ ซึ่งถ้าออกไปจากข้างนอกไกลๆ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
Can you just let me go inside? Can you tell me what's going on? Why the f are
เมื่อชายคนนี้สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างจากหน้าต่างของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ริมถนน เพราะจู่ๆก็ได้มีเงาของใครบางคนพุ่งผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว ทั้งที่หากมีคนเดินผ่านก็จะต้องเห็นร่างของใครคนนั้นปกติ
Muito estranho que aconteceu na casa de um dos seus vizinhos.
โดยเงานั้นมีลักษณะที่คล้ายกับผู้หญิงกำลังเดินผ่านไปนะครับ และไม่ได้ปรากฏออกมาเพียงครั้งเดียว เพราะสิ่งนั้นยังคงเดินผ่านไปมาอยู่เรื่อยๆ ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนหรือผีกันแน่ และในวันถัดมาเขาก็ยังคงเห็นเงาเดินผ่านไปมาอยู่ตลอด และมันก็มักจะโผล่มาแค่ในตอนกลางคืนเท่านั้น จนเขาทนไม่ไหว จึงได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆ และมันก็ได้วิ่งผ่านหน้าของเขาไปในทันที สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่านั่นคือคนหรือวิญญาณกันแน่ คลิปนี้มาจากกล้องวงจรปิดจากถนนเส้นหนึ่งในบังกาลอประเทศอินเดีย เมื่อกล้องได้จับภาพเงาสีขาวบางอย่าง ที่มีรูปร่างคล้ายคนกำลังเดินข้ามถนน ในขณะที่มีรถขับผ่านไปมา แต่ก็เหมือนว่ารถเหล่านั้นจะไม่ได้สังเกตเห็นถึงร่างนี้นะครับ และถึงแม้ว่าจะมีรถสวนไปมา ร่างนั้นก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ต่อมาร่างนี้ก็ได้จางหายไปกับอากาศ ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น พี่น้องคิดว่าคลิปนี้คือวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในบริเวณนั้นหรือไม่ครับ แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ